ไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัย ลงทะเบียนรับวัคซีนในจุดบริการนอกโรงพยาบาล ยี่สิบห้า จุดในกทม.สำหรับประชาชนที่อายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี สิบ เดือน และผู้ที่ไม่มีโรคประจำตัว เจ็ด กลุ่ม มี สาม ช่องทางคือ หนึ่ง ในเว็บ ลงทะเบียนที่เว็บไทยร่วมใจ ดอท คอม อันที่สองคือที่แอปพลิเคชันเป๋าตัง และที่สามร้านสะดวกซื้อ ซึ่งจะมีเซเว่น แฟมิลี่มาร์ท ท็อป แล้วก็บิ๊กซี มินิบิ๊กซี นะคะ มาดูว่าทำยังไงบ้าง สรุปก่อนนะคะ ขั้นตอนการฉีดวัคซีนหลังจากที่ลงทะเบียนแล้วเนี่ย เราก็ไปจุดที่รับการฉีด แล้วก็แสดงตัวตนโดยเสนอ เอ่อ แสดงบัตรประชาชน แล้วก็ฉีดวัคซีน แล้วก็ประเมินอาการหลังฉีดนะคะ หลังจากนั้นก็รับใบนัดเข็มที่สอง พอเข็มที่สอง ใบนัดแล้วเราก็ยื่นใบนัด ยืนยันตัวตน แสดงบัตรประชาชน แล้วก็ฉีดวัคซีน แล้วก็ประเมินอาการค่ะ จุดบริการฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาล ยี่สิบห้า จุดในกทม.มีที่ไหนบ้าง ดูตามนี้เลยนะคะ ดูตรงไหนที่ใกล้บ้านท่านนะคะสามารถสอบถามการลงทะเบียนข้อมูลเพิ่มเติมที่ call center หนึ่งห้าหนึ่งหก ได้ค่ะ คลิปนี้จะแสดงการลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังนะคะ เรามาดูว่าทำอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นเราก็ไปที่แอปเป๋าตัง แล้วก็จะมีให้เราใส่พินของเราเองนะคะ เมื่อใส่พินเสร็จแล้ว ก็จะขึ้นมาในแอปเป๋าตัง ในหน้านี้นะค่ะ เลื่อนมาข้างล่างก็จะมีโครงการ ในแอปนะคะ ก็มาแตะข้างล่างนะคะ โครงการไทยร่วมใจแสดงความประสงค์นะ แตะเข้าไปก็จะมี แตะที่สีน้ำเงินนะคะ แสดงความประสงค์ก่อนอันดับแรก ก็จะแสดงความประสงค์เข้ารับการฉีดวัคซีน ก็จะมีรายละเอียดว่าเราต้องเอ่อรับทราบข้ออะไรบ้างนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาแตะตรงสีน้ำเงินนี่ค่ะ แตะยืนยัน เมื่อยืนยันแล้วก็จะมาหน้านี้นะ แสดงความประสงค์เข้ารับการฉีดวัคซีนก็จะเป็นหลักฐานการแสดงตนก็คำนำหน้านางนายแล้วก็ชื่อของเรานะคะ ชื่อนามสกุล เลขที่บัตรประชาชน เบอร์โทรศัพท์ของเรา ก็ใส่ลงไปในช่องที่ระบุไว้นะ ตามนี้นะคะ เป็นชายหรือหญิงนะคะ จากนั้นก็ให้กรอกนะคะ วันเดือนปีเกิด ที่ระบุในบัตรประชาชนสำหรับประชาชนที่อายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี แล้วก็นอกจากนั้นที่อยู่ปัจจุบันต้องเป็นที่อยู่ในกทมนะ ยี่สิบห้า จุดนี้คือผู้ที่อาศัยอยู่กทมค่ะ ใส่เข้าไปแล้ว แล้วนอกจากนี้เราจะต้องใส่บุคคลที่สามารถติดต่อได้ในกรณีฉุกเฉินก็เป็นชื่อเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็มีความสัมพันธ์กับเราอย่างไร และอาชีพคนที่ลงทะเบียนเนี้ยอาชีพอะไรบ้างนะคะ เสร็จแล้วเราก็ติ๊กยินยอมแล้วก็ยืนยัน สีน้ำเงินนี้นะ เราก็กดยืนยันตรงสีน้ำเงิน ก็จะมีเลข โอ ที พี หก หลักมาที่ Message นะคะ แล้วก็กรอก โอ ที พี เข้าไป หก หลัก ส่งมาทาง Message อ่า แล้วก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ ในมือถือเราจะขึ้นว่าข้อมูลของท่านอยู่ระหว่างการจัดสรรวัคซีน แล้วเราก็กดตกลง จากนั้นเราก็ไปที่แอปเป๋าตังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปที่แอปเป๋าตัง กดพินเข้าไป ก็ไปเจอหน้านี้นะคะ โครงการนี้นะคะ โครงการไทยร่วมไทย แล้วก็กดเข้าไปอีก ตรงนี้จะให้เราเลือกจุดบริการ เวลา และสถานที่นะคะ เราก็เลือกจุดบริการเนี่ยตรงนี้ค่ะ กรณีนี้ยกตัวอย่างเราเลือกจุดฉีดวัคซีนที่มหาลัยศรีปทุม แล้วก็เลือกวันที่ เช่น สิบสี่ สิบห้า สิบหก ว่าง ที่อื่นเต็ม กรณีเราเลือกวันที่ สิบห้า ก็จะโชว์ว่าเวลาไหน ก็ เก้าถึงสิบเอ็ด น.ก็จะว่าง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน อย่างเงี้ย เราก็เลือกวันที่ว่างแล้วเวลา เลือกเวลาได้ตามที่เราต้องการ ช่วงกี่โมง เช่น เก้าถึงสิบเอ็ด ว่าง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน เราก็กดเข้าไปนะคะ ก็เราก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ขึ้นหน้านี้ก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็กดตกลง ระบบได้รับข้อมูลของท่านแล้ว ก็ลงทะเบียนสำเร็จเลือกสถานที่วันเวลา ก็จะขึ้นข้อมูลรับบริการเป็นชื่อเรานะคะ ถ้าตรวจสอบสถานที่ได้ ขอให้ทุกคนลงทะเบียนได้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ